หัวข้อการไปสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดสวนจตุจักร หนึ่ง คุณมีวิธีการดูแลพันไม้อย่างไร เพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูพืชมาก่อกวน และสองเมื่อมีศัตรูพืชมาก่อกวน คุณมีวิธีกำจัดอย่างไร
One, two, three, four, five, I love you. Six, seven, eight, nine, I love you. Every day and night, I love you. Oh, my darling, oh, oh, my darling.
ครับผมแล้วถามก่อนนะครับว่าคุณป้าเนี่ยนะครับผมมาขายของที่สวนตลาดนัดสวนจตุจักรนี่นานหรือยังครับ
ยี่สิบปีค่ะ
ขายที่นี่มา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมส่วนมากจะขายเป็นพวกอะไรครับตรงนี้
กวด
เป็นไม้ป่า ไม้ไม้ไทย ไม้วรรณคดี
ครับผมจะเป็นพวกไม้ป่าไม้ไผ่ไม้ในวรรณคดีนะครับผมแน่นอนครับพวกนี้ก็จะเป็นไม้ใบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมีศัตรูพืชนะครับผมมาก่อกวนเป็นธรรมดาคุณป้านะครับผมมีแนวทางการป้องกันศัตรูพืชนี้อย่างไรครับ
ก็จะใช้ใบเอ่อยาฆ่าแมลงเนาะผสมกับยาจับใบตระกูลเพียวล่าค่ะ
ครับ
แล้วก็พวก
ครับ
บางทีเราใช้สารนาโนบ้างก็มีเนาะบางทีถ้าจะให้ถ้าไม่ใช้สารเคมีก็จะใช้พวกสะเดาเป็นน้ำหมัก
อ๋อเป็นสารสกัดจากสะเดาใช่ไหมครับผ่ม
ใช ใบสะเดาเนาะ
ครับผมแล้วต้องถามก่อนว่าสารเคมีครับกับสารสกัดจากธรรมชาตินี่มันแตกต่างกันยังไงครับผม
ถ้าสารเคมีเนี่ยนะเราฉีดได้แค่อาทิตย์ละครั้ง
ครับ
ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องใบไหม้ แต่ถ้าเราใช้สารจากสะเดาเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยว่าใบจะไหม้
อืม ใช่ครับแล้วก็
อืมแล้วก็อยู่ได้นาน
ครับผมแล้วแต่ว่าศัตรูพืชนี่ก็คือตายเหมือนกันใช่ไหมครับว่า
ตายเหมือนกันค่ะแต่ว่า ดินสภาพดินกับต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อ
เออแต่ถ้าเป็นเป็นพวกสะเดาอะไรพวกนี้มันจะสมบูรณ์กว่าเยอะเลย
กลัวมากกว่า กูกลัวมากกว่า กูคำจำเป็น
ส่วนมากคุณป้าก็จะใช้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่าสารสกัดจาก
ใช่สลับกันสลับกัน
อ๋อสลับกันแล้วคุณป้าเนี่ยครับผมฉีดบ่อยแค่ไหนครับผม
ค่ะ ก็อาทิตย์ละครั้ง
ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับผม
ค่ะ
จะเป็นสารเคมีอาทิตย์ละครั้งแล้วสะเดาก็จะสลับกันไป
ค่ะ ก็เดือนละครั้ง
สะเดาจะเป็นเดือนละครั้งใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
แล้วก็
แต่ถ้าพวกแมลงที่กัดโคนต้นเนี่ยเราจะใช้พวกฟูราดานราดเนาะพวกมดพวกปลวกพวกอะไรพวกเนี้ยนะพวกด้วง
ครับ ครับ
อ่าที่เขามาตามพื้นดินอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับผม
อ่าเราก็ใช้ฟูราดานราดเนาะ
ครับ
ได้อันนั้นก็จะใช้ประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
ครับผม
อ่า เพราะพวกนี้เวลาเขากินเนี่ยเราจะดูตามโคนต้นเขาเขากินแล้วก็จะไข่เป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยเราก็เริ่มราดได้เลยอืม
ไม้ดอกและไม้ผลครับก็ต้องมีศัตรูพืชเข้ามาก่อกวนพืชพันธุ์เป็นธรรมดาใช่ไหมครับ พี่นะครับมีแนวทางครับการป้องกันศัตรูพืชอย่างไรครับผม
จริงๆส่วนใหญ่แล้วมัน ยังไงดีล่ะ พวกโรคแมลงอะไรเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะฉีดยาอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อฉีดยาเป็นอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมครับฉีดเป็น
ใช่ ก็จะฉีดคุมเอาไว้เลย
อืมแล้วส่วนมากครับศัตรูพืชที่มาครับจะเป็นพวกไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพลี้ย
พวกเพลี้ย
กับหนอนเป็นส่วนใหญ่
กับหนอนใช่ไหมครับแต่ว่า
แล้วก็ถ้าโรคก็จะเป็นเชื้อรา
อืมแล้วอย่างงี้พี่ก็มีการฉีดป้องกันไว้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
ใช่
ศัตรูพืชส่วนใหญ่จะเป็นชนิดไหน
แมลง
เป็นแมลง
กับหนอน
แมลงกับหนอนนะครับ แล้วมีวิธีการป้องกันยังไง
ก็ฉีดยา
ฉีดยา
ยาอืมยาฆ่าแมลง
เป็นสัปดาห์ละครั้งหรือ
เดือนละครั้ง
เป็นเดือนละครั้งนะครับ
ถ้ามีก็ฉีดไม่มีก็ไม่ฉีด
ฉีดก็ตามจำนวนใช่ไหมครับว่าถ้ามีก็ฉีดไม่มีก็ไม่ฉีด
ใช่
ไม้ประดับอย่างเงี้ยครับก็ต้องมีปัญหากับศัตรูพืชอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแล้วป้านะครับมีแนวทางการป้องกันศัตรูพืชนี้อย่างไรครับที่จะไม่ให้เกิดขึ้นกับพืชพันธุ์ของคุณป้าอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ถ้าใช้ยานะ
ใช้ยาใช่ไหมครับผมจะเป็นยาประเภทไหนครับ
ยาประเภทน้ำ
ประเภทน้ำผสมน้ำใช่ไหมครับยาผสมน้ำเป็นยาตัวไหนครับป้า
มีมีหลายตัวป้าบอก
มีหลายตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นการป้องกันโดยใช้ยานะครับ
จ้ะ
ส่วนมากศัตรูพืชนะครับที่มานี่จะเป็นแบบแบบไหนเป็นหนอนเป็นหนอนพวกไหนครับ
แบบหนอน หนอนมากกว่า หนอนตัวเล็กๆอะสีเขียวอะ
เป็นหนอนตัวเล็กๆสีเขียวแน่นอนครับการปลูกต้นเฟิร์นก็ต้องมีศัตรูพืชมาก่อกวนอยู่แล้วใช่ไหมครับผม
อืม
ใช่ค่ะ
และพี่ครับผมมีแนวทางการป้องกันนะครับศัตรูพืชอย่างไรที่จะไม่ให้มาทำร้ายต้นไม้ของพี่ครับมาทำร้ายต้นไม้ของพี่ครับ
ก็ใช้ยา
ครับผม
ยากำจัดศัตรูพืชทั่วไป
ก็จะใช้เป็นยากำจัดศัตรูพืชทั่วไปนะครับผมแล้วก็
อ่า ใช่
แล้วก็ส่วนมากนะครับแน่นอนครับก็ต้องมีพวกเป็นหนอนใช่ไหมครับพวกตั๊กแตน
ใช่หนอนอ่า
มาก่อกวน
ก็จะเป็นกินกินเป็นบางอย่างอ่ะบางอย่าง ที่แล้วแต่ชนิดของพืชอ่ะนะมันไม่ได้กินทั้งหมดทั่วไปอ่ะ
อ๋อก็พวกศัตรูพืชนี่ก็จะกินเป็นบางอย่างนะครับผม
อ่า ใช่
แล้วก็จะใช้เป็นยาฆ่าแมลงทั่วไปครับผมที่จะมากำจัดศัตรูพืช
One, two, three, four, five, I love you. Six, seven, eight, nine, I love you. Every day and night, I love you. Oh, my darling, oh, oh, my darling, you.